ละครสั้น เดมี่กับดนเป็นพี่น้องฝาแฝดอายุ10 ขวบ พ่อกับแม่หย่าร้างกันมาหลายปีแล้ว เธอสองคนอยู่กับพ่อนานๆแม่จะแวะมาเยี่ยมเยียน แต่ในวันแม่ที่จะถึงนี้ พวกเธออยากจะมาเซอร์ไพรส์แม่ จึงแอบมาหาแม่ที่บ้านนอกเงียบๆ พวกเขาแอบเข้ามาในบ้านและซ่อนตัวอยู่ รอว่าเมื่อไหร่แม่เปิดประตูเข้ามา พวกเขาจะออกไปเซอร์ไพรส์ แต่กลับพบว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งลงมาจากบันได แม่พันหน้าพันตาจนมองไม่เห็น ว่าใช่แม่พวกเขาจริงหรือเปล่า ทำให้พวกเขาตกใจมาก เดมี่ ทำไมแม่ต้องพันหน้าขนาดนั้นด้วยล่ะ ฉันก็ไม่รู้ หรือว่าแม่ป่วยหรือเปล่า มีบาดแผลจนต้องทำแผลทั่วหน้าอะไรแบบนี้ นั่นสิ เราไปถามแม่ดีไหมอะเดมี่ น่ากลัวจังเลย แม่คงจะเจ็บมากๆเลยล่ะ เสียงใครอะ ภาวี แม่ของพวกเธอได้ยินเสียงเหมือนคนคุยกันก็ตกใจมาก ใคร ฉันถามว่าใคร ภาวียิ่งตกใจเข้าไปใหญ่ เมื่อได้ยินเสียงคล้ายลมหายใจ เธออยู่บ้านนี้คนเดียว ถ้ามีคนนอกเข้ามาอยู่ในบ้าน จะเป็นใครถ้าไม่ใช่โจรร้าย ใคร บอกมาเดี๋ยวนี้นะ ถ้าไม่บอก ฉันจะฟาดให้ตายเลย พวกหนูเองค่ะ ดน เดมี่ มาได้ยังไงจ๊ะลูก พวกเรามาเยี่ยมค่ะแม่ แต่ทำไมแม่ถึงพันหน้าพันตาแบบนั้นล่ะคะ แม่เป็นอะไรหรือเปล่า อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกจ้ะลูก แม่แค่ไปทำศัลยกรรมมานะจ๊ะ แม่รู้สึกว่าหน้าตาตัวเองมันสวยไม่พอ แม่ก็เลยไปทำศัลยกรรมเท่านั้นเอง ไม่ต้องกลัวหรอกจ้ะ ทำไมแม่ต้องทำศัลยกรรมด้วยล่ะคะ ก็แม่อยากสวยไงจ๊ะ ผู้หญิงสมัยนี้ใครๆเขาก็ไปทำศัลยกรรมกันทั้งนั้นแหละ ลูกอย่าคิดมากเลย ป่ะ ไหนๆก็มาแล้วแม่จะเอาอะไรอร่อยๆมาให้กิน สองเด็กหญิงยอมเชื่อแม่ แต่ท่าทางแปลกๆของแม่ทำให้พวกเธอสงสัย อ้อ เดมี่ ดนจ๊ะ เวลากลางคืนอย่าออกมานอกห้องนะ แล้วก็ไม่ต้องเข้ามาในห้องแม่ ห้ามเด็ดขาด ห้ามเข้ามาในห้องแม่เลยเข้าใจไหมจ๊ะ ทำไมล่ะคะ ไม่ต้องรู้มาก ทำตามที่แม่สั่งก็พอ เดมี่แปลกใจ เธอจึงไม่ยอมทำตามคำสั่งของแม่ พอแม่ออกไปธุระข้างนอก เธอก็แอบเข้ามาค้นห้อง แล้วก็ได้พบว่าข้าวของต่างๆที่เธอส่งมาให้แม่ทิ้งถังขยะไปหมดแล้ว เขาต้องไม่ใช่แม่ของเราแน่ๆเลย แม่ของเราจะไม่ทิ้งของที่พวกเราตั้งอกตั้งใจทำให้ พี่ดอม พี่ดอม อะไรเหรอเดมี่ ของที่เราส่งมาให้แม่เป็นของขวัญวันเกิด ทุกชิ้นถูกทิ้งลงในถังขยะหมดแล้ว ทำไมแม่จะต้องทิ้งของของเราด้วยล่ะ นั่นสิ ทำไมแม่ถึงทิ้งล่ะ หรือว่าเขาจะไม่ใช่แม่ของเราพี่ดอม ถ้าไม่ใช่แม่ของเรา เขาจะมาอยู่ในบ้านเราได้ยังไง แล้วเสียงก็เป็นเสียงของแม่นี่นา อย่าลืมสิ ผู้หญิงคนนั้นปิดหน้าไว้ตลอด เขาไม่ใช่แม่เราแน่ๆ แม่จะต้องถูกจับขังไว้ แล้วเขามาแทนที่ โอ๊ยตายแล้วน่ากลัวจังเลย ดอมกับเดมี่ตกใจมาก แล้วสองเด็กหญิงจึงวางแผน ทำให้แม่นอนหลับจนสนิทและแอบมามัดมือมัดแขนมัดขาแม่ไว้ โดนเดมี่มามัดแขนแม่ทำไมเนี่ย ปล่อยนะ บอกมานะว่าแม่เราอยู่ที่ไหน ก็แม่ก็อยู่ตรงนี้ แม่ก็เป็นแม่ของดอนกับเดมี่ไงล่ะ ไม่จริง แม่เราจะต้องไม่เอาของพวกเราไปทิ้ง เปิดหน้าออกมาซะนางสารเลว แม่ของฉันไปไหน แม่เป็นแม่ แม่บอกแล้วยังไงว่าแม่ไปศัลยกรรมแผลแม่ยังไม่หายดี สองเด็กหญิงไม่ยอมเชื่อเหตุผลนั้น มีชาวบ้านเห็นว่ามีเสียงเอะอะอยู่ในบ้าน กลัวว่าจะเกิดอันตรายจึงโทรศัพท์แจ้งความตำรวจ มีอะไรหรือเปล่า ชาวบ้านแจ้งว่ามีเสียงทะเลาะกัน ไม่มีค่ะ เราสองคนพี่น้องแค่ทะเลาะกันนิดหน่อย ตอนนี้ดีกันแล้วค่ะคุณตำรวจ อย่างงั้นเหรอ บ้านนี้มีใครอยู่บ้าง ก็มีพวกเราสองคนแล้วก็คุณแม่ค่ะ คุณแม่ออกไปทำงาน โอเค ถ้ามีอะไรแล้วก็โทรมา191บอกเราได้ตลอดเวลา ค่ะคุณตำรวจขอบคุณมากนะคะ เดมี่ได้สั่งให้ดอมเฝ้าแม่ของตัวเองไว้ ส่วนเธอจะออกตามหาแม่ตัวจริง นี่แม่จริงๆนะลูก ปล่อยแม่ไปเถอะนะ ไม่ คุณไม่ใช่แม่เรา แม่เป็นแม่ แม่เป็นแม่จริงๆ เราอยู่กันมา10 ปี นี่ดอนไม่เชื่อแม่จริงๆหรอว่าแม่เป็นแม่ก็ได้ แม่จะยอมเปิดหน้า ถึงแผลแม่จะไม่หายดีแม่ก็จะเปิดเพื่อลูก แล้วแม่ก็ตัดสินใจเปิดหน้าขึ้น ดอนเห็นก็ดีใจมาก แม่เป็นแม่จริงๆนะลูก ปล่อยแม่ไปเถอะนะ อย่าขังแม่ไว้แบบนี้เลย แล้วดอนก็ใจอ่อนยอมปล่อยแม่ออกมา แม่ไม่ได้รับอันตรายใดๆ แม่ไม่ได้ทำร้ายเธอ เธอชวนแม่ให้รีบไปตามหาเดมี่ แต่แม่ก็ไม่ยอมไป ไปไม่ได้หรอก ดน ทำไมอ่ะ แม่ไม่รักเดมี่เลย แม่ไม่ยอมตามหาเดมี่ เดมี่ตายไปแล้วนะดน อะไรนะ เดมี่ตายไปแล้วไม่จริงหรอก เดมี่ตายไปแล้ว ไม่จริง ไม่จริง แม่โกหก ดนรู้สึกโกรธแม่มาก ด้วยความโมโห จึงผลักแม่ตกลงไปในน้ำตาย ดนเสียใจมากร้องไห้เสียอกเสียใจ แต่อยู่ๆแม่กับเดมี่ก็เดินเข้ามาพร้อมกัน ไม่เป็นไรนะดน อย่าร้องไห้ เดมี่กลับมาแล้ว แม่ก็กลับมาแล้วจ้า แม่หนูขอโทษ หนูไม่ได้ตั้งใจ หนูไม่ได้ตั้งใจนะแม่ แม่ให้อภัยจ้ะ เดมี่ก็ให้อภัย ไม่มีใครโทษลูกหรอก หนูไม่ได้ทำ หนูไม่ได้ทำนะ หนูไม่ได้ทำให้เดมี่ตาย และไม่ได้ทำให้แม่ตายด้วย ทั้งสองยิ้มให้กับโดน แท้จริงแล้วเดมี่ตายไป1 ปีแล้ว เพราะโดนเผลอเอาปืนของพ่อมาเล่น และยิงโดนฝาแฝดคู่ใจตาย และเธอยังเกิดภาพหลอน เห็นเดมี่มาอยู่ด้วยตลอดเวลา แม่รู้สึกรับไม่ได้ จึงขอหย่ากับพ่อมาอยู่คนเดียว เพราะไม่อยากอยู่ในสภาพแวดล้อมเดิมๆ เธอตัดสินใจเข้าทำศัลยกรรมใหม่ เพื่ออยากเป็นคนใหม่ให้ลืมสิ้นทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะดนเผลอผลักแม่จนตกน้ำตาย ดนจึงเห็นภาพหลอนว่าแม่กับเดมี่มาอยู่ด้วยตามเดิม แม่คะกลับบ้านเรานะคะ จ้ะ เราจะกลับบ้านไปอยู่ด้วยกันนะ ดนเดมี่ ดน ดน พ่อคะ แม่กับเดมี่จะพาพวกเรากลับบ้านแล้วค่ะ ไปเถอะลูก ไปกับพ่อเดี๋ยวนี้เลย พ่อของดนถอนหายใจ แม้ลูกจะเป็นเด็กไม่ต้องรับผิดชอบในการฆ่าฝาแฝดของตัวเองและแม่ของตัวเองตาย แต่ถึงอย่างไร แต่ก็มีอาการทางจิตอยู่ในโลกของเธอ ทางตำรวจพบศพภรรยาของเขาตกลงไปในน้ำจึงโทรแจ้งเขา เขาจึงได้รู้ว่าดนแอบหนีจากโรงพยาบาลมาอยู่ที่นี่เอง กลับไปโรงพยาบาลกับพ่อนะดน หนูไม่ป่วยนี่คะ ทำไมพ่อชอบบังคับให้หนูไปโรงพยาบาล ไม่เป็นไรลูก แม่กับเดมี่จะตามไป ถ้าแม่กับเดมี่ไป ดนก็ไปค่ะ แล้วดนกับพ่อของเธอก็ออกไปจากตรงจุดนั้น โดยที่ดนก็ยังเข้าใจว่าแม่และเดมี่ฝาแฝดของเธอก็ยังอยู่กับเธอตลอดเวลา ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องสั้น เรื่องแม่หนูเป็นผีค่ะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบเรื่องสั้นผีๆแบบนี้ที่ตักเอามาคั่นเวลาให้นะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ